นี่นะครับ ขั้นตอนการใส่ support gripper
อืม
จะมี gripper แล้วก็น็อต
ดีใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาเอาพุทตัวเนี้ย
วิธีก็ เล็ง
เข้า พี แอล ซี
เล็งให้เข้ารู
อ่ะนี่ไอ้นี่ไฟบวกมาแล้วไฟที่ออกมาล่ะ ไฟที่ออกมา contact นี้ ไฟที่ออกมา contact นี้ไอเนี้ยที่จริงแล้วมันจะต้องทำเป็นเป็นแบบอะไรนะ แบบ banana jack ที่เราคิดหากันแบบนี้แหละเดี๋ยวเราเสียบคาไว้นี้ก่อน
อืมเกี่ยวตาม
ไฟ
มีเสียงด้วย
มาเสร็จแล้ว มาถือไว้ถือไว้ เอาเฮ้ยใครยิ้มใครมาไปเก็บไว้ พอดียังไม่ใช้เดี๋ยวหายเพื่อนโอ้พกคัตเตอร์อย่างนี้มาเลยเหรอ เอาออกไปไว้ตรงนู้นเดี๋ยวไฟดูด อ่าตัวนี้ยังไม่ใช้ต่อต่อฝั่งนี้กลับมาอย่างเงี้ยค่อยต่อฝั่งนี้กลับไป
ต้องยืนให้แน่นเลยปะ
ต่อฝั่งนี้เอาไฟฝั่งนี้มาเลี้ยงแล้วยี่สิบสี่โวลต์เดี๋ยวยี่สิบสี่โวลต์จะต้องออกมาเข้า พี แอล ซี มาแค่นี้
ไหน present
เอาไปจับบลูทูธเอาไว้เสียบปลั๊กนี้เสียบปลั๊กนี้
พอติดตั้ง gripper เสร็จแล้วก็เอาสายมาเสียบนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไฟบวกเข้า terminal
จริงไปสองตัวเลยไม่
แล้ว
โอ้โหมึงไม่ได้ห่วงกูเลยผมมาฝึกงานต่อกันแล้วมึงคิดไม่คิดจะต่อกันเองเลยเหรอมึงทำโปรเจกต์เนี่ยกูเอาเกรดคนเดียวนะ
ก็ต่อ แล้วจากนั้นก็ต่อ ไฟบวกไฟลบของหุ่นยนต์มาเข้า terminal อีกทีหนึ่ง
เออใช่ก็มึงไม่อยากเอานี่ เราจะสั่งมาแค่สองบิตเราก็มาต่อเข้า input ดูซะว่าวิธีการต่อเป็นยังไงเดี๋ยวทางกลับไปเธอต้องต่อเอง
แล้วจากนั้นก็นำ in หนึ่งกับ in สองมาต่อเข้า terminal ของหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง และจากนั้นเราก็จะได้
นะติดไว้
ไฟที่ที่มีอยู่ในสายนี้ไปเชื่อมกับ gripper
ไอ้นี่ อ่าถือด้วยไอ้นี่คือ
ขั้นตอนต่อไปเสียบสายแล้ว connect
ใช่ไหม
ต่อกับอุปกรณ์
มันเล็กเกิน ทีนี้ไขควงไขควงชุดมายิ้มหน่อยดิ
ยังไขควงอยู่
เข้าหมดอะไรเข้าหมดพีหรือเปล่า ปกติแล้วจอกได้ใช่ไหม อธิบายความเร็วตั้งระยะหน่อยก็ได้
ไม่เคยเห็นคนหาเลย
เห็นป่ะ
เอาง่ายๆก่อน
ไอเดี๋ยวเอาหัวมาไขเลยดิ
เนี่ยครับโปรแกรมอันนี้ forward คือการหนีบ อันนี้คือแรงการหนีบ backward คือการปล่อยนะครับ อันนี้ก็คือพวกแรงพวกอะไรพวกนี้
อืม
แล้ววิธีจะ บังคับนะครับ เราก็มากด jog ก่อน แล้วก็ jog wheel นี่เราก็สามารถเคลื่อนได้เลย ปล่อยหนีบ โอเคครับ แล้วก็มาต่อไปนี่ next ลง เราสามารถปรับ double กับ single ได้